โอ้โห เราได้ไฟใหม่แล้วค่ะทุกคน อันนี้มันน่าจะเป็นบวกลบ อ๋อ เบาไฟ มันเป็นไฟแบบ อ่ะ ไม่ใช่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็พบกับ Porpla Story อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องพัสดุอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือแทน กล่องแบบใหญ่มาก คือว่าเราสั่งไอ้ไฟที่มันเป็นกลมๆแบบเนี้ย คือมันเอาไว้ใส่แบบโทรศัพท์ แล้วมันก็จะมีแสงขึ้นมาทำให้เราสวยขึ้นเอง ก็เลยต้องสั่งมาว่า วันนี้นะคะก็ของมาส่งแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกับทุกคนเลยค่ะว่าข้างในเนี้ยมันเป็นยังไง ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe มาเยอะเลยนะคะ พร้อมแล้วก็ไปค่ะ มาแกะกัน มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันก่อนนะคะ แกะตรงไหนกูดี แกะก้นหัวก่อน คือว่าถ้าเป็นร้านแบบในห้างข้างนอกอะนะคะ จะราคาอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท แต่เนี่ยซื้อใน Shopee แค่ 499 บาทเองประมาณนี้ เนื่องจากว่าแบบในห้องเราอะมันมีแสงทำให้มันจะต้องมีไฟที่ช่วยให้เรานั้นขาวขึ้น เราดำมากเลยนะคะทุกคน ใช้เวลาในการแกะนั้นสัก2 ชั่วโมงนะคะ อันดับแรกเป็นอันนี้ คืออะไรอะน่าจะเป็นขากล้อง โอ้ย กูตกข้างในนี้เป็นอะไร ดิ้งดิ้งเป็นไอ้กลมๆที่ใส่ไฟนี่เองนะคะ ที่มันออกมานะคะก็คือนี้ อ๋อ มันเป็นเหมือนโปสเตอร์แค่นี้มีแค่นี้เหรอ เดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็ดูกันว่ามันต่อยังไง อ่ะ อ๋อ มันเฮ้ยนางให้มาเป็นแบบนี้แล้ว ตอนแรกนึกว่าต้องมาต่อเอง มันเอาออกไงวะเนี่ย อ่ะนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็งงอยู่แล้วค่ะ แย่แล้วทุกคนเอาออกไง อ๋อ อ๋อ นี่มันสูงขึ้นเนี่ย มันก็ดิ้นอยู่ดี แต่ว่าอันเนี้ยมันเอาอ้าไงอะ ไม่น่ารอด เราเปลี่ยนเรื่องจากขากล้องเป็นไฟกันก่อน อันนี้วางก่อน แต่ละอันดูแบบแกะยาก โอ้ ประเด็นอะทำยังไงเนี่ย แล้วแบบไม่ได้รู้ใช่เลยว่าต้องทำยังไง หอยรีโมทน้อย น่ารักกรุบกริบ เออ ก็ดีก็ดี ประเด็นมาใส่ไงเนี่ย นี่นะคะ เราต้องต่อตรงนี้ก่อน แล้วไงต่อ แล้วไงต่ออีก เอาไงอะ เนาะที่ต่อไม่เป็นจริงๆอ๋อโอเคโอเคเราดูรูปก่อน แสดงว่าอันนี้มันต้องอยู่ข้างบน เป็นการต่อที่มั่วมากเลยมันอยู่ข้างบนนะแล้วมันเข้าไปได้ยังไงอะ <laughs> คือสิ่งที่เราต้องหาคำตอบนะคะ โอเคเข้าใจ นี่มันจะมีน็อตอยู่ข้างใน ให้เราหมุนเข้าไปก่อน แล้วมันก็จะมีรูอยู่นี่แค่แล้วก็ใส่เข้าไปในรูนี้นะคะ ทุกคนจะรอดไหมคะ คุณได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้เอ้านี่มันหมุนได้แหละ เมื่อกี้กำลังได้อยู่เลย นะ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราต่อหัวกับท้าย อันนี้คือที่วางโทรศัพท์ แต่ประเด็นมันเข้าไปในนี้ บอกฉันทีว่ามันเข้าไปได้ยังไงตรงนี้ที่สิ ล่าสุดคือไม่รู้มันเข้าไปไง อ๋อแล้วก็อันนี้ต่อนี่ จะรอดไหมเนี่ย ว้าวมาก มันต่อไง แม่ ไม่เอา น็อตมัน ทุกคนว่าเราจะรอดไหม ได้แล้วดีใจมากเลยแต่คำถามคือตรงเนี้ยมันไปใส่ตรงนี้ยังไงก็ไม่รู้อะ ใส่ยังไง เป็นกำลังใจพี่ปอปาด้วยนะคะว่าจะรอดหรือเปล่า ล่าสุดเราได้แค่นี้แล้วค่ะทีนี้เราจะมาลองไฟกันนะคะทำไมแต่ดูเหนื่อยแต่ตรงนี้ต่อไม่ได้ มาดูพร้อมกันค่ะ ล่าสุดเบี้ยวด้วยค่ะ นี่ก็งงกับตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะตอนนี้ เรามาลุ้นพร้อมกันนะคะว่ามันจะติดไหม อ๋อมันมีรีโมทตรงนี้ก่อนรีโมทมันก็จะประมาณนี้เปิดปิด อุ้ยสวยมากเป็นไงทุกคนขาวปะ โอ้โหเราได้ไฟใหม่แล้วค่ะทุกคนอันนี้มันน่าจะเป็นบวกลบ อ๋อเบาไฟมันเป็นไฟแบบ อ่ะไม่ใช่ อ๋ออันนี้เป็นแบบเพิ่มความแสงสว่างนิดนึงถ่ายตรงนี้ดีกว่านี่นี่แกอันนี้เป็นอะไร ไฟสีเหลืองว้าวสวยมาก แล้วก็ไฟสีขาว เพราะมี3สีเหลือง ฟ้า เหลืองฟ้าขาวนะคะทุกคนดีดีดีสวยมากเลย เหนื่อยเลย ต่อไปเรามาดูรีโมทกันนะคะนี่คือรีโมทของมันแกะก่อนดูดิ ใช้รีโมท iOS กับ Android นี่นะคะเขาเขียนไว้ แล้วประเด็นมันอ๋อไม่ได้เปิดปิดออฟนี่ถ้าเปิดแล้วมันก็จะมีไฟขึ้นอย่างนี้ iOS 360 เปิดไงอะ ไม่มีอะไรดิอ๋อเราคงจะต้องใช้เนี้ยต่อกับทางโทรศัพท์ก่อนนะคะทุกคนเอาล่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็คือจะมาต่อไฟให้ดูต่อขาไม่เป็นแล้วก็ต่อหัวตรงนี้ไม่เป็นอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวจะขอเวลาในการมาต่อหัวก่อนนะคะว่าจะรอดไหมไปเป็นกำลังใจพี่ปอด้วยนะคะ
5 minutes later.
ทุกคนเราต่อได้แล้วคือเราอะไม่ได้ดันมันเข้าไปไงเราต้องดันเข้าไป นี่ได้แล้ว ตรงนี้ แล้วทีนี้เราก็จะยืดอันนี้ยื่นออกมาได้แล้วเมื่อกี้เถียงกันกับตัวเองต่อตรงนี้ตั้งนานละได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเอาโทรศัพท์ไปอยู่ในนี้ดูนะคะว่าสวยไหม โอเค นี่นะคะเราจะมาลองเปิดกัน ลืมเสียบปลั๊ก นะคะไฟขึ้นแล้ว โอ้ สวยมาก แต่ว่า แว่นเป็นวงกลมเลยเนาะ อันนี้มันจะมีอยู่3สี สีนวล สีขาว แล้วก็สีเหลืองๆอะโอเคทุกคน ตอนนี้เราต่อสำเร็จแล้วนะคะทุกคน โห สวยมาก ติ๊ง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 โอ้ยใช้เวลาต่อประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง ก็สวยขึ้นนะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ค่ะก็มารีวิวไฟที่ซื้อมาแล้วนะคะ ก็โอเคนะ ราคาก็ไม่แพงมาก โอเค แล้วก็ต่อสำเร็จด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยเยอะนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปลองเล่นก่อนว่ามันเล่นยังไง เพราะว่ายังมีรีโมทอีกที่แบบยังเล่นไม่เป็น ไม่รู้มันเล่นยังไงนะคะทุกคน โอเคค่ะ บ๊ายบาย